สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับเราสองคนแคทค่ะ
กิฟค่ะ
แล้วก็รายการ Hero Lifestyle EP แรกนะคะ ซึ่งวันนี้ถือว่าพิเศษมากๆ วันนี้เราจะมารำลึกความหลังกันค่ะท่าพระจันทร์เนาะ
นะเอาฤกษ์เอาชัยนิดนึงดีกว่า แคทจะพาพี่ไปไหนอันดับแรก
ไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลหลักเมืองก่อนละกันนะคะ เพิ่มความเป็นสิริมงคลจะได้งานปังเงินปังค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราจะไปหาของอร่อยๆกันกินที่ท่าพระจันทร์ค่ะ
ชุดเท่าไหร่คะพี่
60ค่ะคุณ
ลดได้ไหม
เราจะไม่ได้แล้วถ้าผูกสีไปผูกกันตรงนั้นผูกเทียนกับตรงที่สองอุ้ยตายที่สองอุ้ยตายร่วง
อะไรหล่นดอกบัวไปขอเปลี่ยนพี่เขา
ทำดอกบัวหักไปแล้วพี่เจ้าหน้าที่ก็เอามาเปลี่ยนให้ใหม่แล้วขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรเราก็ไปไหว้
คือยังไง
รู้สึกถึงพลัง เราจะไปไหนกันต่อ
ไปท่าพระจันทร์ดีกว่า
แต่ว่าก่อนไปพี่ขอไปนั่งตุ๊กๆได้ไหม ไหนๆวันนี้เราไม่ได้เอารถมาแล้วนะคะ ถ้าใครจะมาเที่ยวรอบๆวัดพระแก้วหรือกรุงเก่าอย่างเงี้ยไม่ต้องเอารถมา
วันนี้เรามาในฐานะต่างชาติไหมต่างชาติเข้ามาที่เมืองไทยต้องนั่งตุกๆวันนี้เราสวมรอยเป็นต่างชาติได้ไหม
ต่างชาติเหรอ
ไปนั่งตุกๆกันค่ะ
โอ้ อยากเชิญชวนเลยนะว่ามากันเถอะเพราะว่ารอบกรุงตอนนี้สวยมากแล้วก็รถไม่เยอะเนาะแคทเนาะ
ใช่แบบชิลมากตอนแรกแคทคิดว่ามาที่นี่เรารถมันจะติดนะจ๊ะเผื่อเวลามาเยอะมากปรากฏว่าชิลมากค่ะทุกคนอยากให้มาจริงเพราะว่าช่วงนี้มีแต่คนไทยกันแหละ
ใช่เพราะว่าปกติเนี่ยเรามาวัดพระแก้วหรือว่ามาละแวกเนี้ยโอ้โหต่างชาติทัวร์เยอะมากนะคะแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่เปิดประเทศเนาะก็มาตอนนี้แหละกำลังดี
ตอนนี้รู้สึกดีมากเลยพี่กิฟต์นึกถึงสมัยเรียนมหาลัยชอบมากับเพื่อนๆแล้วก็จะแบบอัดกันในคันหนึ่งประมาณ 4-5 คน
เฮ้ย
จริง
4-5 คนเลยเหรอ
ปกติแล้วพี่กิฟต์ชอบกินอาหารแนวไหน
ชอบทุกแนวที่เป็นอาหารอร่อย
โอ้ยเลี้ยงง่าย
ถ้าเจอของอร่อยนี่คือแบบโอ้โหลืมไปหมดเลย
ไหนถึงกันใช่ไหม
ถึงไหนถึงกัน นี่คือซ้อมหน้าแล้วใช่ไหมซ้อมหน้าไม่พูดนี่คือดีมากเลยอ่ะข้างๆสองข้างทางนี่คือแบบได้อารมณ์
เฮ้ยจริงๆอ่ะถ้าแบบเราอยากจะมาเดินเล่นกันได้นะเนี่ย
แต่ว่าแนะนำมาตอนเย็นนะเดินเล่น
ตอนนี้จะเป็นยังไงคะ
เดินตอนนี้คือไม่ไหว โอเค
ขอบคุณค่ะคุณลุง
ขอบคุณค่ะ
ลุงเท่าไหร่คะ150 บาท จะได้มีเงินหมุนเวียนกัน
กระตุ้นเศรษฐกิจ
ทุกอาชีพ
แล้วเดี๋ยวเรา
เราอยู่ได้เขาอยู่ได้ปะไปจากซอยนี้ข้างหน้าเลย ตอนนี้เราก็ลงรถจากท่ามหาราชนะคะ แล้วก็จะไปหาของอร่อยๆกินที่ท่าพระจันทร์
เดินล้อจากตรงนี้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะเดินไล่ไปเลยค่ะ วันนี้ไม่มีจุดหมายนะคะ ว่าจะไปร้านไหนเป็นพิเศษคือ ถ้าเราเจออะไรน่าทานเราก็จะแวะกันทันทีค่ะ
อุ้ยแค่เดินมาตรงนี้กลิ่นหอมมาก
เอากรอบเนยหนึ่งกระเทียมหนึ่งค่ะ25 ค่ะ วันนี้อยากกินอะไรบอกน้อง
หอมมากกลิ่นหอมทะลุออกมาเลยนะ นี่จ้า
หอม
เก๋นะ
ดีไซน์น่ารัก
วินเทจเนอะ
โอ้เขามีแบบกระบอกใส่ให้ด้วยนะเนี่ย ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วนะคะ
30 กว่าปีค่ะ
หอมมาก
ชิมให้แบบเพื่อนๆทางบ้านดูนิดนึงนะคะว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่า เมื่อกี้เนี่ยคือกลิ่นเนี่ยผ่านแล้วแกกลิ่นเตะจมูกก่อนเลย
เป็นยังไงบ้าง
หอมมากมาขอชิมนะ
โอ้โห ความกรอบ
อร่อยกำลังดีอ่ะ รสชาติแบบว่ากำลังดี
ยังไงถึงร้านแล้ว
ร้านเจริญไทยลูกชิ้นหมูพริกกะเหรี่ยงเนี่ยต้องบอกเลยว่าเด็ดจริงเพราะว่าอยู่มานานมากอยู่ตั้งแต่เราเรียนแต่จริงๆน่าจะมาก่อนเราเรียนอีกนะ มาทีไรที่ต้องกินเมนูเดิมนะก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูพริกกะเหรี่ยงนะคะ
ของแคทเป็นเย็นตาโฟต้มยำแล้วกันค่ะ
โอเคไปนั่งรอได้นะคะของแคทเหรอเราโกยำเล็กยำไม่งอก
อันนี้มาแล้วใช้เวลารอไม่เกิน3 นาทีก็ได้ค่ะ
ไม่นานไม่นานก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำพริกกะเหรี่ยงนะคะ คือนอกจากร้านนี้เขาจะสะอาดแล้ว เร็วด้วยอร่อยด้วยนะคะ ความหอมก็คือพริกกะเหรี่ยงนั่นเองที่เป็นไฮไลท์นะคะ
อิ่มมาก
นี่พยายามแบบไม่กินให้หมดนะคะเพราะเดี๋ยวจะต้องเหลือท้องไว้กินอย่างอื่น
อร่อยมาก
ยังไม่หยุด
ยังไม่หยุดยังไม่หยุด
จะพาไปไหนต่อเร็ว
เดี๋ยวพาไปกินขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะเหรอ
ขนมปอเปี๊ยะ
อะไรกันแน่
มาถึงร้านแล้ว เนี่ยคือร้านที่ดังมากปอเปี๊ยะฮ่องเต้ค่ะ แล้วเขาก็จะแบบมีเมนูอื่นๆให้เลือกด้วยนะ เผื่อว่าใครที่มาที่นี่อยากจะกินขนมอย่างอื่นด้วยเนี่ยเยอะมากกับข้าวก็มี แต่ว่าวันนี้ไหนๆเราก็มาถึงร้านละขอเป็นตัวไฮไลท์เลยละกัน
ต้องนี่เลยใช่ไหมปอเปี๊ยะฮ่องเต้
เอาปอเปี๊ยะฮ่องเต้กลับบ้านชุดหนึ่งค่ะ
เนี่ยเขาทำสดใหม่เลยใช่ไหมแคทเราต้องมานั่งรอเนอะคือปกติอะปอเปี๊ยะทอดที่พี่เคยไปกินมา ส่วนใหญ่เขาจะแบบเหมือนทอดทอดกันไว้แล้วอะ
กองกองเฮียมา
อ้าวเฮียมาส่งเลยขอบคุณค่ะเฮีย
โอ้ยวันนี้ดีมากเลยเจ้าของร้าน
โอเค
มันจะได้กรอบ
โอเคค่ะ เปิดมากี่ปีแล้วคะเฮีย
ร้านเปิดมาเนี่ย80 ปีแล้ว
80 ปี
นี่ต้องเป็นรุ่น
ผมรุ่นที่3แล้ว
รุ่นที่3แล้วเฮียเป็นรุ่นที่3
ในท่าพระจันทร์เนี่ย
จ้ะ
ของเราเก่าที่สุดตอนนี้
เก่าที่สุดเก่าแก่ที่สุด
เก่าแก่ที่สุด
original
ถือว่าเป็นต้นตำรับเลยก็ว่าได้นะคะกับร้านปอเปี๊ยะฮ่องเต้ อันนี้เมนูไหนขายดีที่สุดของร้านเราคะ
ก็จะมีปอเปี๊ยะมีหอยทอดมีมัตตบะที่เป็นตัวยืนของร้านเลย
ยืนหนึ่ง
ยืนหนึ่ง
จะเป็น3เมนูนี้ที่แบบคนที่แบบมาถึงร้านนี้จะต้องสั่ง
ของเราจะทำสดทุกรายการ
ทอดใหม่สดนะคะไม่มีทอดทิ้งนะคะรสมากเดี๋ยวหนูขออนุญาต
ได้ค่ะ
เชิญเลยครับ
อุ้ยร้อนๆเลยนะเนี่ยแคท
ขอลองชิมด้วย
ของเราเนี่ยจะใช้เนื้อกุ้งอย่างเดียวไม่ผสมมันหมูของที่อื่นก็จะมีผสมมันหมู
กัดไปคำแรกคือได้กลิ่นของกุ้งสดเลยนะคะ
โอ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยมากค่ะ
คือจะบอกว่าอยากให้แบบดูกุ้งเป็นกุ้งกุ้ง original
กุ้งล้วน
กุ้งล้วนๆไม่บอกผ่าน
คือถ้าปกติมาช่วงอื่นต้องรอคิวและเราจะไม่มีโอกาสที่คุยกับเฮียแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวมันจะแบบไอ้นี่มันจะแบบเย็นโอเค
เดี๋ยวก่อนอร่อย
น้ำจิ้มนี่แบบว่าหอม
จิ้มบ๊วยหอม
น้ำจิ้มว่าทำเอง
หอมชัดมาก อยากจะให้เพื่อนๆมานั่งอยู่ด้วยกันนะคะเพราะว่าอร่อยจริง
ดีหวานอมเปรี้ยว
หวานอมเปรี้ยวใช่
แต่ไม่ได้หวานเจี๊ยบนะเพราะกิ๊บเป็นคนไม่กินหวาน
รสชาติดีเข้ากันกับปอเปี๊ยะมาก มีป้ายการันตีความอร่อยเยอะมาก มีรายการมาถ่ายบ่อยเลยใช่ไหมคะ
บ่อยครับ
นี่เมื่อกี้ฟังเฮียไปแล้วนะคือบอกเลยว่า confirm นะคะ ถ้าคุณมาท่าพระจันทร์เนี่ยคุณจะต้องมาโดนร้านนี้นะ
หน้าร้าน
เปี๊ยะฮ่องเต้
ไปวังหลัง2 คนคนละ3.50 บาทจ่ายค่าเรือ7 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน
ของกินละลานมาก นี่คือเราอะไปจัดกำลังที่ท่าพระจันทร์เรียบร้อยแล้ว มาถึงวังหลังแล้วก็แบบว่า
แซลมอน
นี่มีแบบนี้ไหม
เสร็จแล้วดีกว่าจะได้ชิมเลย
โอ้ยอิ่มไหม
อิ่มมาก
แน่นมาก
อร่อยทุกร้านนะคะแวะแทบจะทุกร้านเลย
จริงๆนะ บอกเลยนะคะว่าวันนี้เป็นวันคุณภาพของเราสองคนอีกหนึ่งวัน
ใช่ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆว่างนะคะ มาง่ายๆนะใช้ชีวิตแบบชิลๆนะคะ ก็นี่เลยแนะนำนะมาแบบว่าชมวิวรอบกรุงไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ แล้วก็หาของอร่อย
ไม่ต้องเอารถมาด้วยที่สำคัญ
นะแล้ว EP หน้านะคะ พวกเราจะพาไปไหนนั้น เดี๋ยวติดตามกันได้เลย
กดไลค์กดติดตามแฟนเพจของเราด้วยนะคะกับ Hero Lifestyle
Lifestyle บ๊ายบาย